2 1โอ้ยเดี๋ยวข้างหลังเข้าเนี่ยระวัง เราเลือดโดดใส่ผมอีกแล้ววะ ดูดเลือดแป๊บ ดูดแป๊บดูดเลือดแป๊บโอเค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 ก็มาดิครับ ก็มาดิครับเฮ้ยเดี๋ยวเอลสูแม่ง อ๋อเกือบไป ไหนๆก็ไหนๆละขอเมกาแล้วกันขอเมกาแล้วกันนะ mega kill ไปดิวะ ใส่สุดไม่ได้ด้วย เฮ้ยแต่มัน ulti ไปแล้วนี่เออมัน ulti ไปแล้วกลายเป็นกระรอกน้อยอีกแล้วเรียบร้อยอ้าวย้อน2 3ปลาฉลามเอ้ยไปเอามันไปไหน เรียบร้อย ปื๊ดเรียบร้อยตายตายเฮ้ยจะ mega เนี่ยจะ mega เนี่ย mega ไหมเนี่ย mega ไปดีครับ mega kill ไปดีครับเพื่อนพงโคตรสวยเลยทะเลาะทีทะเลาะที เล็งตัวแวนเล็งอะไรเงี้ย ตายคู่สวย โอ้ยงามว่ะงามจัด หมดแล้วหมด สวยงามมากสวยงามมากก็คิวเลยว่ะ
นี่เราเจ็บแล้วนะระวังเกมข้างนะ
อะไรครับโอ้ยอะไรครับอะไรครับ
ดีแล้วนะหลังยกหน้ายกหน้ายกหน้า เอ๊ะ
โอ้ยไปอ้าว
ไอเพ
โอ้ยเดี๋ยวมันถ่ายอุ้ยเชี่ย
เรียบร้อยหายต่อ
งานจริงงานเข้าจริงงานเข้าโอ้ยสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้
ยิงหมดปะ สู้ได้สู้ได้สู้ได้
สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ขอโทษสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้โอ้ยอย่าทำเป็ดอย่าทำเป็ดอย่าทำเป็ดเลยอย่าทำเป็ดเลยอย่าทำเป็ดเลยนะ อุ้ย mega kill เฉยเลย3 2 1ปึ๊บ ปึ๊บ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 โอเค โอเค
ยิงยิงไปผมยืนให้ผมยืนให้
ยิงอยู่พยายามอยู่พยายามอยู่ ยิงอยู่ยิงอยู่ 1 2 3
อยากได้มาเอาดิ ผมตามให้นิว
ผมจะ mega kill อ่ะ mega kill ของผม สวย Mega kill
ผมจะฟิกคอแล้วนะพวกคุณพร้อมยัง
พร้อมแลน
อ๋อ
สุดยอดไปเลย
ล้าง ฆ่ามัน อือ หลังเข้าหลัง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 
ผมจะ mega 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 ผม mega ผม
อ่าผมปล่อยผมปล่อย
mega ผม mega ผม mega เฮ้ยมีคน น่ากิน
มีคนแน่
ถึงจะน่ากินขนาดไหนอ่ะก็น่ากินไม่เท่ากับแหนมต่อขอนแก่นหรอกนะ
ล้าง นิ้ว อายา นี่มีคนหิวอะไรเทียต้องมีคนหิว
อุ้ย mega ผม mega ผม mega ผมอยู่นี่
นี่นี่
mega ผมมาแล้ว mega ผมมาแล้ว mega ผม mega ผม
ครับ
mega ผมเรียบร้อย เอาไปอีกตัว เมกา
เอ
ครั้งที่สอง
อ
mega ครั้งที่สามไป mega ครั้งที่สี่ไป และก็ mega ครั้งที่ห้าปับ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 โอ้ยเดี๋ยวปับโอ้ยเดี๋ยวไม่ตีป้อมมากู
ทำไง สวยสวย โอเคโคตรโยนเลย